เจนนี่แชทแม่สามีเอ็นดูลูกสะใภ้ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นชีวิตดีดีเปิดแชทแม่สามีเอ็นดูลูกสะใภ้กับหลานในท้องมาก นับเป็นข่าวดีครั้งใหญ่สำหรับสองครอบครัว ระหว่างเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและยิว-ฉัตรมงคล สมแก้ว นับตั้งแต่ที่ทั้งคู่ได้ออกมาประกาศ เรื่องการตั้งท้องลูกคนแรกอย่างเป็นทางการและแผนงานวิวาห์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่เวลาอันใกล้นี้ แถมล่าสุดทางด้านของนักร้องสาวชื่อดัง ก็ยังได้ถือโอกาสใช้พื้นที่บน อินสตาแกรม แบ่งปันโมเมนต์ความสุขด้วยการนำเอาภาพข้อความบทสนทนา ระหว่างเธอและคุณแม่ของสามีมาโพสต์ให้แฟนๆ ได้อ่านโดยเห็นเนื้อหาพูดคุยของทั้งคู่นั้นเป็นการไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับอาการแพ้ท้อง และการดูแลสุขภาพระหว่างตั้งครรภ์ซึ่ง เอ่อล้นไปด้วยความรักเป็นห่วงเป็นใยอย่างที่สุด อีกทั้งเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ยังได้แนบแคปชั่นข้อความพูดถึงคุณแม่สามีของเธอด้วยว่า ขอบคุณคุณย่าของหลานถามไถ่เป็นห่วงตลอดเลย งานนี้ทำเอาแฟนคลับได้อ่านชื่นใจกันน่าดูเลยทีเดียว เรียกว่าลงเอยกันได้ต้องผ่านมรสุมดราม่าเยอะมากสำหรับคู่รักของนักร้องสาว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับยิว-ฉัตรมงคล ซึ่งก่อนหน้านี้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับชาวเน็ตหลังจากที่ทั้งคู่ออกมาประกาศข่าวดี ว่ากำลังเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนื่องจากสาวเจนนี่กำลังตั้งท้อง โดยต่อมายิวก็ได้คุกเข่าขอสาวเจนนี่แต่งงานกลางทะเล ซึ่งงานนี้ก็มีดราม่าต่างๆนานาเกิดขึ้นไม่ว่าจะท้องก่อนแต่งหรือฝ่ายชายจะดูแลได้หรอ และอีกมากมาย ล่าสุดเจนนี่ no สน no care โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งรัวๆมาในธีมเจ้าหญิงเจ้าชาย สวยหล่อละมุนมากๆ โดยสาวเจนนี่มาในชุดเจ้าสาวเรียบหรูดูแพง โชว์หน้าท้องเบาๆ ส่วนหนุ่มยิวมาในชุดเจ้าบ่าวใส่สูทดำสุดเท่เพิ่มดีกรีความเท่ด้วยการใส่แว่นใส่หมวก เรียกว่าเป็นภาพโรแมนติกและอบอุ่นมากๆ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับทั้งคู่ต่างเข้ามาแสดงความยินดี พร้อมชมภาพพรีเวดดิ้งการถล่มไอจีนักร้องสาวคนเก่งเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังคบหาดูใจกับหนุ่มยิว-ฉัตรมงคลมาสักพักล่าสุดทั้งสองคนเพิ่งประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมี baby ตัวน้อยๆและมีภาพหวานๆ ยิวทำเซอร์ไพรส์ขอเจนนี่แต่งงานกลางทะเลไปเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางความยินดีของสองครอบครัวและแฟนคลับที่ร่วมยินดีกับครอบครัวที่กำลังจะมีสมาชิกตัวน้อยๆ มาสร้างสีสันให้ครื้นเครงล่าสุดเจนนี่ยิวเกี่ยวก้อยกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งโดยเธอได้เล่าถึงบรรยากาศถ่ายทำว่าเมื่อวานคุณแม่อึดอัดมากเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ตีสามถ่ายเสร็จเซตสุดท้ายหกโมงเย็นเซตแรกตอนเช้าน้องฝนตกไม่หยุดถ่ายทำกลางฝนกันเลยจ้าเป็นลมไปสองรอบจ้า